สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กับน้องปสองและพี่ปสามนะคะ ตอนนี้ให้ทำกิจกรรมวาดรูปแล้วก็เขียนคำศัพท์นะคะ เราจะไปดูผลงานของเด็กๆกันโอ้นี่นะคะของพี่ไปต่อไปต่อดูของพี่ผู้ชายกันบ้างและน้องมาร์กนะคะ ไปต่อไปต่อที่พี่ทิวไอ้นี่น้องทิวดีกาเนาะโอ้วาดสวยมากเลย มาต่อที่พี่ฟ้าใส พี่ฟ้าใสทำงานนะน้องอันก็สวยนะคะ มาดูของคนโอ้โห อลังการงานสร้างมากเลยของน้องมิกกับพี่ต่างๆ จะเสร็จแล้ว มาดูต่อที่พี่น้อง พี่นิวและน้องเนทสองนอ มาต่อที่น้องพันและพี่สงกรานต์อ่าพี่แฮมและน้องไอคิวใหญ่วาดรูปสวยมาก มาดูต่อมาดูต่อ ที่น้องใบตองและพี่แป้ง มาแล้วมาแล้ว พี่อุงอิงและน้องออแอค่ะ และสุดท้ายยังไม่ท้ายสุด พี่หงนะคะ และน้องตุ๊บตับสุดท้ายค่ะสองสาวสุดน่ารัก พี่ไม้และน้องเฟส